ท่านผู้ชมครับในคลิปนี้เรามาพูดถึงการแต่งรถนะครับทำอย่างไรให้ คุ้มครับแล้วก็สามารถที่จะลุยได้จริงใช้งบประมาณน้อยนะครับเพราะนั้นอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญที่อยู่ในคลิปนี้จะครบเกือบครบทั้งหมดนะครับเรื่องของการ ชุดยกยกกี่นิ้วดีนะครับใช้ winch แบบไหนดีถึงจะคุ้มค่านะครับรวมทั้งมีอุปกรณ์แอร์ล็อกนั่นช่วยได้เยอะหรือช่วยได้จริงขนาดไหนครับท่านผู้ชมติดตามผมมาครับ แต่ว่าเสียงอาจจะสูงสูงต่ำๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังมีอุปกรณ์ยังไม่ครบนะต้องขอกราบขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับลองมาชม การแต่ง ตัวอย่างการแต่งเบื้องต้นที่ทางทีมช่างเราเนี่ยได้ติดตั้งไปหลายคันนะครับ ลองดูเป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นเรื่องว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นและสำคัญมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับภาพงานติดตั้งที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดนะครับ เราทีมงานช่างจาก Hi-Winch เนี่ยเป็นผู้ติดตั้งและออกแบบทั้งหมดครับ ซึ่งในแต่ละคันเนี่ยนะครับใช้เวลา นานมากครับเรียกว่าช่างสองคนเนี่ยนะครับ หนึ่งวันเนี่ยบางคันเนี่ยเกือบไม่เสร็จทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้อง นัดล่วงหน้านะเพราะว่าเราติดตั้งได้เพียงแต่วันละคันเท่านั้นเองถ้าไม่นัดล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับผลที่ตามมาคือลูกค้ามานั่งรออย่างไม่มี สิ้นสุดแน่นอนครับนะอย่างเจ้าตัว ไททันหรือปาเจโร่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะติดแบบฝังนะหรือซ่อนนะครับ เป็นงานติดตั้งที่ยากมากครับนะเราเกือบไม่เสร็จนะภายในหนึ่งวันบางครั้งบางคันนะถึงสองทุ่มเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นตระกูลไททันแล้วก็แรปเตอร์ลูกค้าจะต้องมาให้เร็วนะครับเพราะช่างสองคนเนี่ยใช้เวลานานมากครับแล้วก็ ยังโชคดีที่ว่าช่างเรามีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยยังน้อยคันมากที่จะข้ามไปวันที่สอง นะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะนั่ง รอรับกลับได้นะครับเรามีห้องพัก รับรองนะครับแอร์เย็นๆสบายๆนะครับเนี่ย จนลดราคาเรียกว่าเป็น ล้านนะครับเหยียบสองล้านเนี่ยนะครับเราก็ ไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับ ลูกค้าเลยทีเดียวครับเรียกว่าขับออกไปเนี่ยอย่างมีความสุขครับท่านผู้ชมตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่า หลังจากช่างติดตั้งมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าบางท่านที่ติดตั้งมาจาก ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับบางครั้งอาจจะ ไม่ถูกใจหรือไม่ประทับใจ ผลที่ตามมาก็คือถอดก็ไม่ได้จะทิ้งก็ไม่ได้ ต้องขับอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไปตลอดชีวิตจนกว่าจะขายรถไปนั่นนั่นคือ เสียเงินไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องขับแบบ ไม่มีความสุขไปอย่างนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็น ตระกูลนิสสันเนี่ยนะครับ นิสสันเองก็ติดตั้งซ่อนเนี่ยนะครับก็สวยดีครับกันชนเหล็ก ในรุ่นเก่าๆอาจจะหายากนิดนึงแต่แต่เป็นพวก เอ็น พี สามร้อย ก็ยัง หาได้อยู่แต่ว่าลูกค้าก็เลือกที่จะติด แบบฝังกรณีที่ลูกค้าเน้นแบบเดิมๆไม่ต้องการให้รถนะหัวทิ่มนะไม่ต้องการให้น้ำหนักรถเยอะก็จะติดซ่อนกันแบบนี้ซะส่วนใหญ่รวมทั้งพวก Mazda โอ้ ผมว่ายังไม่เจอยี่ห้อไหนในบ้านเรานะครับที่ยังไม่ติด winch นะแม้แต่ เบนซ์นะครับแต่ว่าเป็นรถบ้านก็ยังติด winch เลยรถจิ๊ป นะ คันนี้ก็เป็นรถคลาสสิกอีกคันหนึ่งที่น่าใช้ครับรถจิ๊ปเนี่ยแต่งสวยครับแล้วก็เป็นรถคานด้วยก็น่าสนใจครับ ในจิ๊ปคันสีทองที่ท่านผู้ชมที่จะเห็นเนี่ยอันนี้เป็นคันแรกที่เราทางเราติดตั้งฝังครับ นี่ก็ยากครับติดตั้งยากครับฝรั่งเองยังไม่เห็นครับติดตั้งแบบสันฝังเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบกันชนเหล็กซะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นงานยากนะครับ วิทาร่าครับเนี่ยซูซูกิ ทั้งวิทาร่าเราก็ติดตั้งไปรวมทั้งซูซูกิพวกคาริเบียนบ้านเราเนี่ยก็ เรียกว่ายังไม่มียี่ห้อไหนที่ไม่ผ่านมือเราครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่องเที่ยวสไตล์แบบไหนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมเที่ยวแบบนี้หรือเปล่าครับแบบปีกนก แต่งไม่มากครับยกสองนิ้วแต่ปรับให้ใส่ยางสามสิบสามขึ้นไปแต่เที่ยวหนัก นะจนบางครั้งชิ้นส่วนหลุดนะครับหรือเที่ยวแบบหนักไปเลยก็คือแนวออก hardcore นิดๆแต่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะเน้นรถปีกนกเดิมๆสำหรับการท่องเที่ยวนะครับในคันนี้เนี่ยนะครับปีกนกคันที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยครับก็คือเป็นสายโหดสายดุไปนิดนึงเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเคยเล่นรถคานมาก่อนเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยกลัวครับอ้าวอันนี้เราก็ถ้าชอบแนวนี้ก็มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ชอบแนวนี้แต่ถ้าชอบแนวเดิมๆนะครับ มาพูดถึงแนวเดิมๆครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะ แนวเดิมๆมากกว่านะครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็นแนวเดิมๆรถเดิมเกือบจะเดิมๆแบบนี้นะครับ winch จะทำงานหนักมากครับ จะต้องเลือก winch ที่มีความทนทานเป็นพิเศษนะครับไม่งั้นแล้วก็ เวลาจะไปเที่ยวแต่ละครั้งย่อมเกิดปัญหากับตัวรถท่านแล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ท่านเสียหายมันจะทำให้เราเสียเงินเป็นจำนวนมากๆนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับรถปีกนกเดิมๆแบบนี้สไตล์ก็คงจะไม่ค่อยพ้นเขาไผ่เขาระเบิด เอ่อเราก็เขากระโจมหรือผาตัดนะครับ ซึ่งบางครั้ง ผู้ที่ไปเที่ยวก็คิดว่าอาจจะไม่หนักแต่บางครั้ง เราอาจจะไปเจอแจ็คพอตช่วงพายุเข้าฝนตกกระหน่ำ แน่นอนครับมันก็เลยส่งผลเสียให้กับ ตัวรถหรือเกื้อแล้วก็ winch ครับมีหลายคันนะครับที่ winch เสียแล้วเนี่ยนะครับทำให้รถ เสียหายหนักครับจนถึงขั้นเครื่องพังเลยครับเพราะว่าเมื่อ winch ไม่มีก็ต้องบู๊ต้องแลกออกมาครับไม่งั้น ออกมาไม่ได้ครับเพราะว่าวันจันทร์ต้องทำงานหรือไม่ก็เดี๋ยวเมียตีตายเลยครับ ดังนั้นนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะต้องคำนึงและ รู้ตัวเราเองก่อนว่าเราชอบเที่ยวระดับไหนนะครับถ้าสไตล์ เอ่อเที่ยวอุทยานแต่งโชว์แคมปิ้งอย่างนี้ เราใช้ winch อะไรก็ได้ครับแต่การแต่งแคมปิ้งบางครั้งก็ลูกค้าก็โทรมาเล่าให้ฟังครับก็คือ ไปเจอฝนเข้า winch กันทั้งวันทั้งคืน ไม่รอดครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเครียดนะฮะแต่กลับบ้านก็กลับไม่ได้ถ้าโดยเฉพาะการไปคันเดียวนะครับแต่ว่า ถ้าไปหลายคันก็ช่วยๆถูๆไถๆกันออกมาจนออกมาได้แต่สิ่งสำคัญก็คือ winch หัวใจสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องเลือก winch ให้ ถูกวิธีนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยท่านได้มาอะไรมาเนี่ยภายในเนี่ยท่านมองไม่เห็นเลยครับเพราะฉะนั้นทางช่างเราจึงแนะนำให้ท่านเนี่ยนะครับ อย่ามองแหล่งที่มาของตัว winch นะครับหมายถึงประเทศนะครับอย่าไปมองอย่างนั้นนะครับอันที่สองก็คืออย่าไปมองเรื่องของ สติกเกอร์ที่แปะอยู่หน้า winch ฮะว่าแรงดึงกี่ปอนด์กี่ปอนด์หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ฮะ พวกนี้มันเป็นตัวเลขฮะพิมพ์ไม่ยากครับ สิ่งสำคัญท่านผู้ชมจะต้อง ดูไส้ในเท่านั้นเท่านั้นครับว่าท่านได้อะไรมาครับไม่งั้นแล้วเนี่ย ท่านอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ทำให้เราเสียค่าใช้จ่าย ขึ้นได้ครับเพราะนั้นบางครั้ง เราปรึกษาเพื่อนหรือคนข้างๆเนี่ย ก็ได้ระดับหนึ่งแต่สิ่งสำคัญท่านจะต้องค้นคว้าเองนะครับแล้วก็ ขอดู ภายในตัว winch ของสินค้าที่เราสนใจหรือ winch ตัวนั้นที่เราสนใจนะครับอันนี้สำคัญนะครับท่านต้องขอดูนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือตัวเบรกของตัว winch นะครับ เพราะว่าเบรกของตัว winch คือชีวิตของตัวท่านและครอบครัวของท่านนะครับ winch มอเตอร์มีหน้าที่ฉุดรถท่านให้ออกจากอุปสรรคหรือว่ารถที่ติดไม่ได้ แต่ถ้า winch หมดแรงหรือ winch เสียหายหรือ winch หยุดไปหน้าที่ต่อไปก็คือตัวเบรก winch ถ้าเบรก winch ไม่ดี เบรกเท้าก็มาอยู่ลื่นๆอย่างเงี้ย แล้วเป็นภูเขาอาจจะมีเหวหรือสูงชัน มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงท่านจะต้องขอนะครับขอดูการทดสอบเบรก
ดู Hi-Winch พี เอส หมื่นสอง กันบ้างนะครับ มาดูว่าเบรกเป็นยังไงบ้าง ต่อ เอ่อ ซันเดอร์บอกอยู่บนโน่นนะบนขื่อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ไหลลงมาสลิงลงมาข้างล่างนี้นะครับ มาเกี่ยวกับเชือกไว้นะ หิ้วสองข้างเลย มันจะได้รถมันจะได้ไม่เอียง โอเค กดเลยครับ เจ้าหน้าที่พร้อมแล้ว ยกไปเรื่อยๆ ครับ นี่เป็นรุ่นหมื่นสองนะครับ รุ่นโลมาตรฐานขึ้นไปอีก แหม เสียงลั่นดีจริงๆครับ ถอยกล้องมาหน่อยดีกว่า เผื่อสลิงขาด อ่ะ ค่อยๆปล่อยลง โอเค เอาคาไว้แค่นี้ก่อน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราจะขึ้นหรือลงเนี่ย เบรกได้ดังใจนึกตามรีโมทนะครับ นะครับ คราวนี้ ถ้ากรณีเข้าป่าเราก็ สวิตช์ไปสิครับ จะทำอะไรก็ทำไป แต่ก่อนทำเพื่อกันสลิงขาดเราก็ผูก เชือก belt ไว้อีกสักอันหนึ่ง สมมุติว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม belt ไปอีกอันหนึ่งนะครับ กันพลาดนะฮะ หลังนั้นเราจะสวิตช์ใต้ท้องหรืออะไรเงี้ยฮะ นี่แหละครับ ประโยชน์ของ winch ไฟฟ้าหากเบรกดีนะครับ แต่ขอเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า winch ในท้องตลาดเนี่ยนะครับ ถามว่ามีส่วนใหญ่มีไหมครับ มีเบรกไหม มีครับ แต่ความทนทานเนี่ย ความแข็งแรงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อของ Hi-Winch เนี่ย มีความทนทานสูงครับ รับได้ห้าตันเนี่ยเป็นสบายๆเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ การขอคลิปทดสอบ เบรกรถล้อตายแล้วก็ให้วินลากไป อันเนี้ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่า วิน ที่ท่านได้มานั้นน่ะแรงดึงเต็มหรือไม่นะครับ เพราะว่าเป็นการทดสอบแบบง่าย ไม่ต้องใช้เทคนิค ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงนำสลิงไปเกาะกับต้นไม้นะครับ แล้วก็เบรกรถล้อให้ตายเลยครับทั้งสี่ล้อ แล้วก็กดรีโมท ให้วินลากไป ถ้าหากว่า ลากไม่ได้นะครับ แน่นอนครับ ไม่น่าที่จะได้วินแรงดึงแท้มานะครับ การลากจะต้องลากบนปูนนะครับ ไม่ใช่ที่ลื่นๆ หรือที่ดินแห้งๆ ยิ่งเป็นผิวขรุขระยิ่งดีครับ แต่ไม่แนะนำให้ทดสอบหลังจากท่านซื้อวินมาติดในรถท่านแล้วนะครับ เพราะว่าท่านซื้อแล้วทดสอบแล้วมันคืนสินค้าไม่ได้ ท่านจะต้องขอคลิป อย่างต่างที่ผมแนะนำไปในตอนต้นครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังจะลองฟรี ลมไอ้เจ้าตัวฟาสเจ็ดฟาสแปดนะครับนะว่าเบาขนาดไหนครับตอนนี้ คนช่างของเราอยู่ในรถพร้อมเหยียบเบรกรถคันแลนคันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้คือระบบฟรีลมที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับก็ใส่ได้ทั้งตระกูล E Series ทั้งหมดนะครับ นะ เบาวิวเลย คราวนี้เราจะ ลอง winch ดูนะครับว่าฟาสเจ็ดเนี่ยนะครับ มันจะ แรงขนาดไหนนะครับเก็บเชือกก่อนนะครับ อ้าวตรงนี้ไฟดับต้องกดตรงนี้ติดก่อนนะครับกดกดปุ่มค้าง จนไฟจะติดนะครับ ที่มันดับเพราะว่าเราเปิดทิ้งไว้มันจะดับตัวเองนะครับ โอ้หัวทิ่มเลยครับ ลากไปเลยครับ โอ้โหหนักดีจริงๆ เวลาเราจะทดสอบ winch เนี่ยนะครับว่าแรงเต็มหรือไม่เนี่ยนะครับ วิธีนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะรู้ว่า เจ้า winch เนี่ยนะครับ มันแรงดึงเต็มหรือไม่นะครับนี่เราเพียงเป็น winch แค่ เก้าพันห้าร้อย นะครับร่องรอยที่เราเบรกล้อตายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ สี่ล้อ เบรกล้อตายไปเลยดำปิดปีไปเลยครับยาวเลยครับ นะ นี่เราใช้วินแค่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ
นี่เฉพาะตัวต้องสามหมื่นใช่ปะ
ท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์หรือ winch ไฟฟ้าหรือสินค้าทุกชนิดนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีอะไหล่เราก็ไม่มีทีมช่างประจำนะครับ ท้ายสุดท่านก็จะต้องทิ้งอยู่ดีครับ สินค้าอาจจะดี เพียบพร้อมทุกด้านนะครับ แต่ว่ามาขาดตรงอะไหล่ แล้วก็ทีมช่างคอย support และดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ ปัญหาใหญ่คืออะไหล่ต้องมีก่อนฮะ ถ้าไม่มี อะไหล่นะถึงมีช่างก็ ลำบากฮะ ซ่อมไม่ได้ครับ หรือถ้าจะต้องซ่อมก็จะต้อง วิ่งโล่ไปหาช่างที่นู่นทีที่นี่ทีเพื่อให้โมให้แปลงกันอุตลุดนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การมีอะไหล่และทีมช่างประจำเนี่ยจึงจำเป็นและสำคัญมากครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าผู้นำเข้าเนี่ยนะครับ มีอะไหล่แล้วก็ทีมช่างประจำเนี่ยนะครับ ลูกค้าจะ ไม่ต้องวิ่งหาที่ซ่อม แต่ละที่แต่ที่วนมาหาไปเรื่อยๆนะครับ สามารถที่จะส่งไปที่ต้นขั้วผู้นำเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ่อมได้เลยครับ นะท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่า มี ร้านรับซ่อมวินทุกยี่ห้อทั่วๆไปเนี่ยอยู่หลายเจ้าอยู่ครับ แต่ว่าการซ่อมแต่ละครั้งถ้าหากว่ามีการแปลง มีการโมหรือวิ่งไปหาโรงกลึงนะครับ ค่าใช้จ่ายบางครั้งมันก็จะสูงกว่าการซ่อมปกตินะท้ายสุดบางครั้งลูกค้าก็อาจจะต้อง ซื้อวินใหม่คุ้มกว่า อันเนี้ยมันก็เลยเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุที่ทำให้เราเสียเงินเป็นจำนวนมากจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ บางท่านอาจจะมองว่า ผู้นำเข้าก็มีตัวแทนจำหน่ายที่สามารถที่จะซ่อมหรือดูแลได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า งานซ่อมคืองานที่เสียเวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางครั้งก็เก็บสตางค์ไม่ได้ หรือเก็บน้อยได้น้อยจนไม่คุ้มนะสู้ขายของใหม่เนี่ยได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ตัวแทนจำหน่ายก็ อาจจะบ่ายเบี่ยงหรือช้า ไม่ซ่อมสักที นะมันทำให้เราเนี่ยนะหงุดหงิด ขอคิวเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีคิวซ่อมสักที จนเราทนไม่ไหวจนต้องซื้อใหม่ก็มีฮะกรณีอย่างนี้นะครับ ผู้นำเข้าเนี่ย บางครั้งต้องเป็นช่างด้วยครับ ช่างอย่างมืออาชีพนะครับ หรือถ้าไม่มีช่างเอ่อโทษนะถ้าผู้นำเข้าไม่ได้เป็นช่าง อย่างน้อยก็ต้องช่างประจำ ประจำศูนย์ของเรานะครับ เหมือนรถยนต์นะฮะถ้าไม่มีช่างก็ลำบากครับ เหมือนรถยนต์หลายๆยี่ห้อที่ไม่มีอะไหล่ก็ท้ายสุดก็ ขายทิ้งฮะ นะก็จะไม่ได้ราคานะในกรณีของ Hi-Winch เนี่ยครับไม่มีปัญหานี้แน่นอนครับ ครบทุกด้านนะครับ ทั้งอะไหล่ทีมช่างประจำแล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพจริงตามที่เกริ่นไปให้ในตอนต้นรายการว่า ท่านจะต้องพิจารณา สี่ห้า ข้อนี้เป็นประการสำคัญท่าน ผู้ชมทางบ้านจึงจะได้สินค้าของแท้ แล้วก็ไม่เสียง่ายทนทาน แล้วก็มีคนคอยดูแลให้ท่านอยู่ตลอดเวลาครับ ต่างนะ อย่าเพิ่งยิงนะ ตรงตรงตรง อ่าติดแล้วติดแล้วพอยิงยิงหน้า เอามายิง นี่ขึ้นเลยนี่พอยิงหน้าขึ้นเลย ท่านผู้ชมครับมาถึงอุปกรณ์ตกแต่งรถออฟโรดอีกชุดหนึ่งครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากสำหรับคนนักเที่ยวออฟโรดนะครับนะที่เป็นทางลื่นๆหรือเป็นหลุมสลับเอียงๆมันทำให้รถ ไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องระบบล็อกเพลาให้บังคับล้อให้หมุนครบทุกล้อนะครับแต่ท่านผู้ชมครับแอร์ล็อกเองมันก็มีคุณแล้วก็มีโทษนะครับ เอาโทษก่อนครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากแอร์ล็อกเนี่ยครับต้องการช่างที่มีทักษะพิเศษ ในงานติดตั้งนะครับแล้วก็รวมทั้งต้องมีอะไหล่ที่เป็นประการสำคัญนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มัน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ถ้าหากว่าขาดสองข้อนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเสียเงินมากมายก่ายกองนะครับนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วก็ท่านผู้ชม รบกวนไปย้อนดูคลิปเกี่ยวกับติดตั้ง
ค่อยๆลงเด้
Air Lock ดีหรือไม่นะครับเพราะว่า
เอา
ไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ
ขึ้นแล้ว
นะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น
ดันแล้วขึ้นแล้ว
Easy Lock Lock Light Auto Diff Lock หรือสารพัดล็อกต่างๆเนี่ย
เอา
ล้วนแล้วตายไปหมดแล้วครับจนถึงปัจจุบันก็เข้าสู่เรื่องของ
ไป
e-locker แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า Air Locker เนี่ยนะครับ
เว้น
อายุการใช้งานที่มาตั้งแต่ต้นจนจนถึงปัจจุบันเนี่ย สามสิบ ปีขึ้นแน่นอนครับก็ยังอยู่ยงคงกระพันไว้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้อันนั้นเป็นเพราะอะไรนะแล้วลองย้อนนึกไปว่าล็อกดังกล่าวตั้งต้นนะทำไมถึงล้มหายตายจากไปนะทำให้ อุปกรณ์ที่ล้มหายตายจากไปเนี่ยนะครับ ทำให้เรานั้นต้องทิ้งตามไปด้วยนะครับมันก็เลยเสียเงินเสียทองมากมายครับ ท่านผู้ชมครับอุปกรณ์ที่ Airlock ที่จำเป็นต้องมีแล้วนะครับแต่ที่จำเป็นต้องมีมากกว่าก็คืออะไหล่ของ Airlock นะครับ ถ้าไม่มีท่านก็จะมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงก็ต้องทิ้งเช่นเดียวกันครับจะเห็นว่าท่านจะมองเห็นทั้งอะไหล่ Air Locker แล้วก็อะไหล่ของ ปั๊มลมนะครับรวมทั้ง ทีมช่างของเราเนี่ยครับประสบการณ์มากกว่าสิบปีอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ ทางเราดูแลให้ท่านได้อย่างแน่นอนครับ ยังไม่มีข้อ complain ที่แรงๆที่มาที่ทางทีมช่างเรานะครับเพราะว่า เรามีพร้อมทุกด้านนะครับแล้วเราทำเพียงแค่สองอย่างก็คือ winch ไฟฟ้ากับ แอร์ล็อกเกอร์ เพราะนั้นเราจึงสามารถที่จะดูแล ลูกค้าได้เต็มที่มากกว่าที่จะขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะอย่างเงี้ยดูแลลำบากครับแต่ทางเราดูแลได้แน่นอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงงานติดตั้งแอร์ล็อกหน้าไอ้เจ้าวีโก้นะครับวีโก้นี่ถือว่าเป็นรถที่เยอะมากในตลาดอีกรุ่นหนึ่งของค่าย toyota เรียกว่าเรียก รถเข้ามาขายในตลาดเนี่ยเรียกว่าแบ่งส่วนการตลาดนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับแน่นอนครับมันก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมที่ทำให้เราเนี่ยนะครับไปได้ไกลกว่ารถที่เดิมๆนะครับนะยกตัวอย่างเช่นสมมติเราจะปีนเขาหรือเทคขึ้นเนินเขาสักลูกหนึ่งนะครับถ้ามีแอร์ล็อกอาจจะไม่ต้อง winch เลยแต่ถ้าไม่มีแอร์ล็อกอาจจะ winch ตั้งแต่ตีนเขายันยอดเขาเลยทีเดียวครับ แต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าแอร์ล็อกก็มีโทษเหมือนกันครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ต้องติดตามต่อไปครับ โทษนั้นคืออะไรครับท่านผู้ชมครับโทษก็คือ เรารวบรวมข้อมูลมากว่าสิบห้าปีครับที่พบมากที่สุดก็คือลูกค้าไปเจอรั่วแล้วรั่วอีกนะครับอันที่สองคือไม่มีอะไรนะครับอันที่สามก็คือผู้นำเข้าไม่ได้เป็นช่างนะครับก็คือขายอย่างเดียวครับทำให้ไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้กับตัวแทนจำหน่ายหรือลูกค้าได้ครับสามอย่างนี้ทำให้ลูกค้าจำเป็นต้องถอดทิ้งครับเสียเงินเปล่าครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของงานติดตั้งนะครับผิดพลาดจากการติดตั้งใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คุณภาพของตัว แอร์ล็อกเกอร์ เอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ใช้หรือคนใช้งานเนี่ยนะครับ ไม่ดูแลขาดการดูแลอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตั้งระยะเฟืองผิดพลาด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูว่าเจ้าแอร์ล็อกเนี่ยต้องประกอบอะไรบ้างครับแน่นอนครับจะต้องมีเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็แอร์ล็อกที่เราต้องติดตั้งไปให้ได้ระยะและแม่นยำที่สุดครับตรงนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของประสบการณ์นะครับ แอร์ล็อกที่ติดตั้งยากที่สุดก็คือแอร์ล็อกที่ติดตั้งอยู่ในรถปีกนกหน้า เกือบทุกรุ่นนะครับเพราะว่ามีพื้นที่จำกัดดังนั้นเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่ไปติดตั้งจะพบว่าปัญหาตรงปีกนกเนี่ย ไปติดตั้งมาบางที่แล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับทำให้จำใจต้องถอดทิ้งครับดังนั้น ตรงนี้นะครับช่างเรามีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีไม่ต้องห่วงครับเรารับประกันงานติดตั้ง หนึ่ง ปีครับหมายความว่าถ้ามีรั่วมีฟรีมีรั่วมีซึมแล้วก็เรามาแก้ให้ฟรีไม่เสียค่าแรงครับยกเว้นอะไหล่ของตัวรถเองครับ องค์ประกอบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มลมครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับระบบลมและปั๊มลมเนี่ยครับก็เป็นจุดอ่อนที่ช่างต้องใช้ความสามารถและความละเอียดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ทุกอย่างมันอย่างละนิดอย่างละหน่อยทำให้แอร์ล็อกนั้นมีปัญหาได้ถ้าหากว่าขาดประสบการณ์ครับ เมื่อลูกค้าประสบปัญหาบ่อยๆเข้านะครับ ก็หันไปมอง e-locker ซึ่ง e-locker กลับมีปัญหาหนักกว่า Air Locker อีกครับท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ ย้อนหลังนะครับ ข้อดีข้อเสียของ e-locker และข้อดีข้อดีข้อเสียของ Air Locker นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมที่เล่นออฟโรดมานานๆนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าระบบล็อกเนี่ยมีมานมนานมากครับนะตั้งแต่เต้ Limited Slip E-Locker เออโทษนะ Lock Light Easy Lock อะไรสารพัดล็อกนะ แต่ทั้งหมดนั้นนะครับได้ล้มหายตายจากไปเรื่อยๆ จนหมดนะครับ จนมาถึงยุคของ E-Locker ครับ ดังนั้นนะครับท่านผู้ชมครับทางช่างเราจึงแนะนำให้ศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนอดีตไปนิดหนึ่งครับว่าทำไมแอร์ล็อกต่างๆเออโทษนะทำไมระบบล็อกต่างๆนะครับ ค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละตัวสองตัวจนมาถึงยุคของ e-locker นะครับและและและทำไมนะครับแอร์ล็อกถึงได้อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับมา ชมคำตอบสุดท้ายที่ลูกค้าถามมาไม่น้อยทีเดียวว่า รถที่เราใช้ลุยรถเดิมๆแบบนี้นะครับ ยกกี่นิ้วดีนะครับ ผมจะ ตอบคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าการยกกี่นิ้วเนี่ยอยู่ที่ความชอบของ เจ้าของรถเองนะครับนะแต่ผมจะแนะนำเบื้องต้นอย่างนี้นะว่า อยู่ที่สไตล์การท่องเที่ยวของเราเองนะครับ ถ้าหากว่า สไตล์ของเราชอบเล่นบนเขา ปีนเขา ลื่นๆนะ เรียกว่าบางทีมันก็ขึ้นเขาสูงนิดนึง อย่างนี้แนะนำอย่าให้ยกเกินสี่นิ้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านเล่นสไตล์ขี้โคลนขี้เลนน้ำลึก หรือแต่งสวยๆยางสามสิบห้ายกหกนิ้ว อันนี้เหมาะกับการเล่นในขี้โคลนขี้เลน มากกว่าครับ เพราะว่าการไปเล่นบนเขา มันก็ พวกเราจะเรียกอะไรดีอ่ะเรียกว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งเสียวนะ ถ้าท่านไม่อยากเสียวก็ไม่แนะนำให้ยกมากจนเกินไปครับ
มันหลังลอยซะแล้ว แล้วจับแต่หน้าท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะหมุนเฉพาะล้อหน้า หมุนเฉพาะล้อหน้า มันยังไปไม่ได้ พอพอพอ มันไม่ได้หลัง ขาดแอร์หลัง เราเอาเอาตูดขึ้นดีกว่า ถอยไม่ได้อีกต่างหาก <laughs> ติด <laughs> ติดแล้ว <laughs> ถอยก็ไม่ได้ ต้องให้โจมา มาช่วยดึงแล้ว ติดแล้ว